ามว่า ลูกปันปลื้อทำไมลูกมานั่งตรงนี้ลูกได้กินข้าวหรือยัง ซึ่งเขาว่าเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเลย แต่เข้าใจความหมายว่าป้าคนนี้ถามว่าเขาได้กินข้าวหรือยังนี่หนังอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยที่ว่า
อืม
คุณบอกเขาว่ามาป้าว่ามาไปกินข้าวกับป้า ซึ่งพอป้าก็พาไปไปถึงไปกินไปตั้งวงไปตั้ง ตักกับข้าวตักแกงตักอะไรมาให้ซึ่งตั้งวงเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าประเทศฝรั่งนั้นแบบนี้จะไม่มี
อืมอืม
พอให้แล้วคือให้เลยก็ไปเลยเลยแบบเนี้ยแต่ยายป้าคนเนี้ย
ให้เขานั่งรวมวง
กลับมานั่งกินเป็นเพื่อน ให้นั่งรวมวงกินกันอะไรแบบเนี้ยที่เขาว่า
อืม อืม
เออเนี่ยชีวิตที่ว่า เงินไม่ใช่สำคัญ แต่ความมีน้ำใจตัวเนี้ยเขาไม่เคยเห็นในประเทศไหน
อืม
ซึ่งเขาเลยหันมาศึกษาวัฒนธรรมไทยชีวิตความเป็นอยู่นิสัยคนไทย
อืม อืม
อ๋อว่านิสัยเขาเป็นพันนี้อยู่คนเป็นพันนี้อยู่เกื้อกูลกันแบบนี้แบบนี้เขารักเมืองไทยมากเขาว่า
โอ้ย
อืม
มา
เด็กคือเขาจะกลับบ้านเกิด พอเขาทำอะไรหลังจากนี้คือเขาก็ลืม เรื่องเป็นคือเขาสายห้า พอมีกำลังไง
อืม
เขาก็กลับบ้านเขาว่าเขากลับไปอยู่ประเทศเขาเขาไม่มีความสุขเลย
ไม่มีความสุข
เขาจะต้องกลับมาเมืองไทยเขาจะเป็นคนไทยแต่สุดท้ายก็มาตั้งรกรากที่ประเทศ
อืม เหมือนคุณครูอยู่คนหนึ่งอะขนาดเป็นผอไม้คุณครูภาษาอังกฤษนะแกบอกว่าในวันหนึ่งที่แกมาโดยที่แกไม่พูดภาษาไทยไม่ได้เลย จนกระทั่ง
ติต้า
จนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจนกระทั่งแบบ มีความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าแล้วก็พยายามเรียนเรียนทุกวันเรียนวันละคำเรียนวันละคำจน
จ้าอี ลิตา
กลับเมืองอังกฤษอะอยู่ไม่ได้
อาตาตา
ต้อง มาอยู่เมืองไทย
อืม
อืมฉันคือคนไทย สวัสดีค่ะ ไหนคนไหนคนไหนไม่สวยยกมือขึ้น โอ้ไม่มี
งงในดงการ
ลิตา
ดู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 
ป่าตะบันเราอยู่มากมาแล้วตอนนี้
เออ ใส่เสื้อโชว์ไหล่มาเดี๋ยวยุงคอยดูนะ ยุงชอบ
เอ๊ะหายไข้ยัง อะ หายไข้ยังคะ
ไอ้ไก่ชลบุรียันไก่เชี่ย
โอน ดีเจไหม
จีออนเหรอ อะ
ดีเจไหม
จีออนเหรอ
ไหน
เรือตัง
สวัสดีค่ะ
เรือตัง
ทำหรอ
เรือตังอยู่ในบ้าน
อ๋อไม่เจอ
สวัสดีค่ะ
ดีเป็ด
ก็เหลือวันนี้
เราเรือก็เลยเจอกัน ผมก็พอเห็นมันพอไปละเราเลือกตั้ง
ก็เหลือ 28 แล้วสิ
อาที่ไปเห็นไปตลาดแต่เพิ่งเห็นเหมือนกัน
เออดูว่าโปรมึงนี่อบต
ไปเข้าไปเลือกตั้งแล้ว
ไปแล้ว เลยไปเลือกตั้งแล้วขี่มา
อืม
อ้าว เขาไม่ได้กำหนดทั่วประเทศพร้อมกันเหรอ
ส้ม
อ๋อเลือกซ่อม
ส้มสอบสสท
อืม
สทตาย
สวัสดีค่ะ
จ้า
มันยังไงอ่ะ
จ้า
ไม่เห็นนานแล้วเนาะ
จำไม่ได้เลย
อืมจำไม่ได้แล้ว
ตักเก
ใครนั้น
ตักเก
จำยาได้ไหมอ่ะ <chuckles> เหมือนแม่มันเลย
ซ่อมรถยัง ซ่อมแล้ว
จ้ะไปบอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาดู
ซ่อมเสร็จก่อนปีใหม่เหรอ
ยังไม่แน่ใจ
วันนั้นเราไป ให้เราไปไอ ชาวว่างกลับมากับอิมถึงช่วงแบบว่าเงิน9,000เข้าอะตึงก็ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทานพอนะ <gasps> อิมว่าแม่คนเต็มร้านเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ร้าน
วังชาวโอนเหรอ
เออ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นอะที่ใหญ่ชอบกิน
อ๋อร้านตรงตลาดนะ
เออ
วังชาวโอน
ตรงตลาดนั้นอ่ะไม่ใช่วังชะโอน
ร้านพี่ตาล
เออ ตรงแม่ค้าร้านสิง
แม่ค้าน่ะ
โอเค
กินข้าวยัง
คนนี้
กินข้าวยังคะ กินข้าวยัง
งงงงง
โอ้ พูดได้ยังอะคะพูดปะไม่พูด
ได้ไม่กี่คำ
อืม อ๋อเดินเดินเร็วว่าแรง งงงง
ไม่เข้าคนเหมือนน้องเอิร์ธ
ไปไล่นกทีไปมันเสียงดังมันไม่เพราะไปไล่นกไป ไปไล่มันเลย
ไม่ ได้ว่ะไม่
ไปไล่มันเลย เนอะยายไม่ชอบมันไป
ไปสิ
เลยไปบ้านย่าย่าก็ไม่จะอยู่ไม่รู้ไปไหนกัน
ไปกับใคร
ไม่เหรอ
อืมไปเที่ยวไหน
ไปไม่มีใครอยู่บ้าน <laughs> ยังแต่หลวงเจนกับเด็ก